สวัสดีนักเรียนป .6 นะครับ ในคลิปนี้ยังอยู่เรื่องเดิมคือเรื่องโจทย์ปัญหาหรมและครนนะครับมาทำความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ทบทวนนะครับหรมคือหารร่วมมากเนาะ keyword นะครับ keyword จะพูดถึงหรมจะพูดถึงครนได้ โจทย์ต้องพูดถึงจำนวนหลาย ๆจำนวนนะครับ โจทย์ต้องสนใจตัวเลขหลาย ๆ ตัวนะครับ ต้องสนใจเลขหลาย ๆ ตัวนะ โดยที่ถ้าเป็นโจทย์ของหรมจะมีจุดเด่นที่ว่าจะพูดถึงการแบ่งที่เป็นยังไง แบ่งเยอะสุด แบ่งมากสุดใช่ไหมครับ แบ่งมากสุด แบ่งเยอะสุด แบ่งยาวสุดนี่คือหรมนะครับเดี๋ยวไปดูครนกันบ้างนะครับครนย่อมาจากคูณร่วมน้อยนะครับ ซึ่ง keyword นะครับของครนนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ จะพูดถึงครนพูดถึงหรมก็ต้องพูดถึงจำนวนหลาย ๆจำนวนก่อนนะครับ นี่ย้ำเสมอนะครับ ไม่ใช่โจทย์คณิตศาสตร์ทุกข้อนะครับ ต้องใช้หรมครนนะครับ มีแค่บางข้อเท่านั้นข้อที่พูดถึงจำนวนหลาย ๆ ตัวนะครับ แต่โจทย์ครนนะครับ จุดเด่นเราจะพูดถึงยังไง การแบ่งการรวมที่เป็นยังไงน้อยที่สุดนะครับ เวลาที่พร้อมกันนะครับ เวลาที่พร้อมกัน แล้วก็มาเจอตรงกัน มาเจอกันเมื่อไหร่แบบนี้นะครับ นี่คือครนเนาะ มาลองวิเคราะห์โจทย์นะครับ ว่าโจทย์ต่อไปนี้เป็นหรมหรือครนนะครับ ข้อ 1 นาฬิกาปลุก 3 เรือนนะครับ เรือนแรกปลุกทุก 30 นาที เรือนที่ 2 ทุก 45 นาทีมันจะดังขึ้นมานะครับ เรือนที่ 3 ทุก 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีนั่นเองนะครับ จะดังขึ้นมาทีหนึ่ง ถ้าเกิดทั้ง 3 เรือนปลุกหรือว่าดังพร้อมกันตอน 5 โมงเย็น 17 นาฬิกานะครับ ถามว่าเวลาต่อไปที่ทั้ง 3 เรือนจะดังอีกพร้อมกันน่ะ ทั้ง 3 เรือนน่ะจะดังอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ แสดงว่าโจทย์ข้อนี้สนใจเรื่องเวลาใช่ไหมครับ สนใจเวลาเนาะใช่ไหมครับ นาฬิกาจะปลุกพร้อมกันเนี่ยคือเวลาใช่ไหมครับ ดังนั้นมาลองดูครับ โจทย์ข้อนี้ตัวเลขไหนล่ะที่เป็นเรื่องเวลา ก็จะมี 30 มี 45 ใช่ไหมครับ ไอ้1ชั่วโมงก็เป็นเวลาใช่ไหม60 นาทีก็เป็นเวลาใช่ไหมครับ ตอบครูหน่อยใช้ตัวเลข 4 ตัวนี้ไหมครับ ที่เป็นสิ่งที่โจทย์สนใจ คำตอบคือไม่ใช่ครับ ถามว่าทำไมไม่ใช่ ต้องตัด 1 ชั่วโมงออก เพราะ 1 ชั่วโมงคือ 60 นาทีมันคืออันเดียวกันไหมเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้กับตัวนี้คืออันเดียวกันไหมครับ อันเดียวกันแล้วทำไมครูใช้ 1 ชั่วโมงไม่ได้ หนูดูหน่วยลูก ถ้าหนูจะใช้หน่วยชั่วโมง ทุกตัวต้องเป็นชั่วโมง แต่ 2 ตัวนี้เป็นนาทีใช่ไหม ตัวสุดท้ายก็เป็นนาทีเถอะ ง่ายกว่า ได้นะครับ นะครับ ดังนั้นโจทย์สนใจตัวเลข 3 ตัวใช่ไหมครับ ตอนนี้ แล้วโจทย์ให้ทำยังไงครับ โจทย์พูดถึงเวลาที่เป็นไงกัน พร้อมกัน เวลาพร้อมกัน พร้อมกันคือเรื่องอะไรครับ เนี่ยเวลาพร้อมกัน ครนครับ ได้ไหมเริ่มวิเคราะห์เป็นมากขึ้นไหมครับ เริ่มวิเคราะห์เป็นแล้วเนาะ คจุดรจุดนจุดนะครับได้นะครับ เนี่ยโจทย์สสวทจะออกประมาณนี้แหละครับไม่ยากไม่ใช่สสวทหรอกพูดผิดโอเน็ตนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับไม่เหมือนแบบฝึกเรานะครับจริงๆแบบฝึกเราบางข้อยากกว่าโอเน็ตอีก นะครับดังนั้นอาจจะได้มีความกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าประมาณนี้นักเรียนทำได้อยู่แล้วนะครับหาคอรนอเองนะครับ มาดูข้อ2นะครับข้อ2ก็บอกว่าเจ้าของที่ดินนะครับมีที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง91ยาว105เมตรนะครับต้องการล้อมรั้วลวดหนามนะครับโดยจะปักเสาไว้ที่มุมนะครับแล้วก็ปักเสาต้นอื่นๆนะครับเพื่อจะทำรั้วใช่ไหมเวลาทำรั้วต้องปักเสานะครับถึงจะขึงรั้วได้นะครับ โจทย์ต้องการให้รั้วแต่ละต้นมันห่างเท่ากันนะครับแล้วก็ ปักให้ห่างกันมากที่สุดเพื่อที่จะประหยัดเสาใช่ไหมปักให้มันห่างที่สุดนะครับได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับโดยต้องระยะทั้งเวลาปักเสาใช่ไหมเนี่ยที่ดินเป็นแบบนี้ใช่ไหม เวลาปักเสาก็ต้องปักแนวนอนใช่ไหมครับแล้วก็ปักแนวตั้งแบบนี้ใช่ไหมก็ปักไปนะครับทั้งกว้างทั้งยาวนะครับโดยให้ระยะมันเท่ากันเช่นตรงนี้ถ้าตรงนี้ปัก5ฝั่งนี้ก็เว้นทีละ5ใช่ไหมครับอันนี้ก็ทีละ5เนี่ยเป็นต้นโอเคนะเข้าใจนะครับความหมายของโจทย์เนาะมาวิเคราะห์โจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้ต้องการ ระยะห่างใช่ไหมครับโจทย์สนใจระยะใช่ไหมเนี่ย แต่ละต้นให้ห่างเนี่ยครับสนใจความห่างคือระยะใช่ไหมครับ ระยะเลขตัวเลขที่พูดถึงระยะห่างมีกี่ตัวครับข้อนี้ เลข4นี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะเลข4นี้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ4ต้น4มุมไม่ใช่ระยะห่างโจทย์สนใจระยะห่างมีอะไรครับ91เมตรนะครับหน่วยเมตรเนี่ยความยาวความห่างใช่ไหม50 105ลูกโทษที105เมตรเห็นไหมนะครับก็เป็นความยาวใช่ไหมครับความยาวคือระยะห่าง แสดงว่าโจทย์สนใจกี่ตัวครับข้อนี้สนใจ2ตัวได้นะครับสนใจหลายตัวคือ2ตัวก็ได้นะครับสนใจ2ตัวแล้วโจทย์พูดถึงการ เอาระยะ91เอาระยะ105มาทำยังไงครับ เอามาแบ่งใช่ไหมครับเอามาแบ่ง นะครับเนี่ยปักต้นอื่นๆอีกก็คือแบ่งฮะแบ่งระยะให้มันเป็นไงกันเนี่ยแบ่งเท่ากันครับ แบ่งเท่ากันมันคือการแบ่งใช่ไหมเนี่ยแบ่งนะครับเช่นตรงนี้105ตรงนี้91อันนี้ก็แบ่ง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 อันนี้ก็แบ่ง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 ให้มัน มีระยะห่างเท่ากันนะครับดังนั้นไอ้ที่ครูทำสีน้ำเงินนี่คือการแบ่งโอเคไหม สีน้ำเงินนะคือการแบ่ง แบ่งให้เป็นยังไงครับข้อนี้ เจอ keyword ไหม ทาสีแดงแล้วกันนะครับแบ่งก็คือห่างกัน แบ่งให้มันห่างกันเป็นไง มากสุดครับ ดังนั้นแบ่งคือการหารใช่ไหมหาร2ตัวคือร่วมกันหารร่วมมากหาอะไรครับข้อนี้ ข้อนี้หา หรมนั่นเองได้นะครับ อ้าวไปดูข้อ3 ข้อ3ครับคุณแม่พาลูก3คนมีโอมีเอมีอ้อนะครับไปร้านขายขนมนะครับโออยากกินขนมปังราคาชิ้นละ8บาทนะครับ เออยากกินโดนัทนะครับชิ้นละ20นะครับอ้ออยากกินแซนด์วิชนะครับชิ้นละ16บาท นะครับถ้าเกิดแม่ต้องให้ลูก นะครับคนละเท่าๆกันนะครับ โดยที่คุณแม่ต้องเป็นไงจ่ายเงินน้อยที่สุดด้วยเนาะเพราะว่าจ่ายเยอะเดี๋ยวคุณแม่ก็ไม่มีเงินใช่ไหมครับนี่แค่กินขนมเองนะครับแม่ก็พยายามให้เงินน้อยที่สุดแต่ต้องให้ทุกคนเท่ากันเนี่ยความยากคือต้องให้ทุกคนเท่ากัน นะครับแล้วขนมแต่ละอย่างราคาเท่ากันไหม ไม่เท่านี่แหละไม่เท่ากันนี่คือความยากนะครับดังนั้นแม่อยากให้เงินทุกคนเท่ากันแต่แม่ต้องจ่ายเงินน้อยที่สุดด้วยนะครับดังนั้นลูกแต่ละคนนะครับจะได้เงินกี่บาทนะครับงั้นโจทย์สนใจเงินใช่ไหมครับสนใจเงิน ตัวเลขไหนล่ะที่พูดถึงเรื่องเงินครับข้อนี้ โจทย์สนใจเงินใช่ไหม3คนเนี่ยเป็นเงินไหมครับ คำว่าคนมีหน่วยคนเนี่ยเป็นเงินไหมไม่ใช่นะครับถ้าพูดถึงเงินในประเทศไทยต้องพูดหน่วยเป็นบาทใช่ไหมครับก็เนี่ยไง8บาท20บาท16บาทไอ้สีเขียวที่ครูทำนี่คือตัวเลขที่โจทย์สนใจนะครับหลายๆตัวนะครับใช่ไหมสนใจอยู่3ตัวนี้แหละนะครับแล้วโจทย์ให้เราทำยังไงครับ ให้เราช่วยคุณแม่ในการ เอาเงินให้ลูก เป็นยังไงด้วย น้อยที่สุด เอาเงินให้น้อยที่สุด เรื่องอะไรลูกหลายๆตัวน้อยสุดครับตัวเลขหลายๆตัวน้อยสุดคือเรื่อง ครน.ใช่ไหมครับข้อนี้หาครน.นั่นแหละ แค่นั้นเองนะครับเรียบร้อยแล้วอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับข้อ4ครับในครัวมีกุนเชียงไส้กรอกแล้วก็แหนมนะครับอย่างละ1เส้นนะครับถ้าเกิดกุนเชียงยาว195มิลลิเมตรนะครับไส้กรอกยาว150มิลลิเมตรนะครับแหนมยาว105มิลลิเมตร แม่ครัวนำกุนเชียงไส้กรอกและแหนมมาหั่นเป็นชิ้นใส่จานชิ้นละเท่าเท่ากันความหนาเท่ากันนะครับ และแม่ครัวพยายามจะหั่นแต่ละชิ้นให้หนาที่สุดด้วยนะครับจะหนาได้กี่มิลลิเมตร ดังนั้นข้อนี้ครับโจทย์สนใจความหนาใช่ไหมครับความหนามีหน่วยเป็นมิลลิเมตรใช่ไหม เอา หมายความว่าโจทย์สนใจตัวเลขไหนบ้างครับ หนาเป็นมิลลิเมตร ทำสีเขียวเนาะก็ดูหน่วยเป็นมิลใช่ไหมครับ150มิลลิเมตรเห็นไหมครับเนี่ยสนใจ195มิลลิเมตรเนี่ยสนใจนะครับ แล้วก็105ใช่ไหมหน่วยก็เป็นมิลลิเมตรนะครับนั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้สนใจ3ตัวนี้แหละนะครับที่เป็นจำนวนที่โจทย์สนใจหลายๆตัวนะครับตรงนี้ได้ไหม นี่คือจำนวนที่โจทย์สนใจนะครับต่อไปโจทย์สนใจแล้วโจทย์ให้ทำยังไงครับข้อนี้ โจทย์ให้เอามาทำไงเอามาหั่นเป็นชิ้น คำว่าหั่นเป็นชิ้นก็คือการอะไรนั่นเอง การแบ่งใช่ไหมครับหั่นเป็นชิ้นก็คือแบ่งนั่นแหละ แล้วแบ่งให้เป็นยังไงครับแบ่งให้เล็กหรือมาก ให้หนาเท่ากันแต่ต้องเป็นไงหนาที่สุดครับ ดังนั้น แบ่งหารใช่ไหม หารหลายๆตัวหารร่วม ร่วมเป็นไงร่วมมาก ข้อนี้ทำไงครับ หรมใช่ไหมครับข้อนี้ใช้หรม แค่นี้แหละพอจะวิเคราะห์เป็นยัง ครูว่าน่าจะพอได้แล้วนะครับอ้าวดังนั้นข้ามข้อ5เนาะตัวอย่างข้อ5นะครับไปดูเลยนะครับ การบ้านเหมือนเดิมฝาก3ข้อนะครับ36 37 38ข้อ4ข้อ5ข้อ6นั่นเองเดี๋ยวครูจะช่วยนะ มาครับข้อ4ครับลุงใจดีนะครับ อ๋อลุงใจนะครับไม่ใช่ใจดีลุงใจมีที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง28เมตรยาว40เมตรนะครับต้องการทำกำแพงล้อมที่ดินนะครับ3ด้านโดยเว้น ด้านกว้างไว้ด้านหนึ่งนะครับและปักเสาที่มุมทั้ง4นะครับให้เสาแต่ละต้นห่างเท่าเท่ากันลุงใจจะต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุดกี่เมตรและใช้เสาทั้งหมดกี่ต้นแก้โจทย์นะครับ ขออนุญาตตัดตรงนี้ออกนะครับ ดันย้ำนะครับใครไม่ดูคลิปครูแล้วทำด้านหลังมาด้วยเนี่ย ตอนที่เราออนไซต์คือมาโรงเรียนกันเนี่ยเดี๋ยวครูจะถามนะครับว่านักเรียนคิดยังไงถ้าคิดเองได้เยี่ยมนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากคิดเพิ่มก็ทักไลน์ส่วนตัวมาได้นะครับไม่ว่ากันเนาะดังนั้นครูขออนุญาตถามแค่นี้นะครับถามแค่ว่าห่างกันมากที่สุดกี่เมตร โจทย์ข้อ4คุ้นๆเหมือนที่เคยวิเคราะห์ด้านบนไหมครับ คุ้นเนาะคุ้นนะดังนั้นมาครับโจทย์สนใจปักเสาห่างกันใช่ไหมสนใจความห่างใช่ไหมครับ เลขอะไรบ้างอ่ะที่ พูดถึงความห่างครับ เลข1ด้านนี้ใช่ไหมไม่ใช่3ด้านนี้ใช่ไหมไม่ใช่อะไรล่ะความห่าง28เมตรกับ40เมตรครับนี่คือตัวเลขที่โจทย์เป็นไง สนใจอ้าวดังนั้นครับวิธีคิดจำนวน ที่โจทย์ สนใจ มีเลขอะไรบ้าง มี28กับ40ใช่ไหมครับเห็นไหมสนใจหลายตัวใช่ไหมครับถ้าสนใจตัวเดียวได้ไหมไม่ได้นะครับถ้าสนใจตัวเดียวครูบอกแล้วไม่ใช่หรมไม่ใช่ครนเนาะต้องสนใจหลายๆตัวคำว่าหลายตัวคือ2ตัวขึ้นไป นะครับเหมือนโจทย์ข้อนี้สนใจ2ตัวได้ไหมได้นะครับอ้าวโจทย์สนใจ28กับ40ครับโจทย์ให้ทำยังไงครับเอา28กับ40มาทำไงลูก มาแบ่งใช่ไหมครับรู้ได้ไงว่าแบ่งครับก็เนี่ยไงจะปักเสาไงปักเสาให้มันห่างเท่าเท่ากันเนี่ย นะครับก็เหมือนที่ครูยกตัวอย่างด้านบนไปนะครับด้านหนึ่ง40ด้านหนึ่ง28ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยปัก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 ก็คือการแบ่งใช่ไหมครับนี่แบ่งแบ่งแบ่งเห็นไหมแบ่งย่อยๆนะครับดังนั้นข้อนี้ แบ่งใช่ไหมครับเอาตัวเลขมาแบ่งกันนะครับ ใช่ไหมห่างเท่ากันแบ่งเป็นยังไง แบ่งมากที่สุด ดังนั้นครับมาครับ วิเคราะห์โจทย์บรรทัดที่2เอามากที่สุดใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้ทำไงครับหลายๆตัวแบ่งมากสุดคือเรื่องหรมครับได้นะครับวิธีคิดจดของครูไปได้เลยนะครับ วิธีทำก็ทำยังไงก็หาหรมนะลูกก็หาหรมว่าไงครับกด หารสั้นใช่ไหมครับหารสั้นทุกตัวข้อนี้มี2ตัวก็คือ28กับ40นักเรียนก็หารเอานะครับหาเลขมาหารเอาเองนะครับหารสั้นทุกตัวสุดท้ายเอาเป็นรูปตัวอะไร เป็นรูปตัว i ใช่ไหมครับ เอาตัว i มาทำไงกัน คูณกันก็จะสรุปว่าหอจุดรอจุดมจุดคือเท่าไหร่ไม่รู้เอาสมมุติครูหาหอรมครูได้20นะนี่สมมุตินะครับห้ามลอกนะครับ20เนี่ยไม่ใช่นะหาเอาเองนะครับสมมุติหอรมคือ20ก็ตอบได้เลยนะครับเวลาตอบก็ทวนโจทย์เนี่ยครับ ลุงใจต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุดก็หนูก็ลอกมาเลยนะครับประโยคนี้ ก็ลุงใจต้องปักเสาให้ห่างกันมากที่สุด20เมตรนะครับ20บอกแล้วนี่สมมุตินะครับอย่าลอกไปนะครับข้อนี้ไม่ได้ตอบ20นะ ได้นะเอาไปต่อ ข้อ5ครับ เพนต้องการจัดเครื่องเขียนเป็นชุดซึ่งประกอบไปด้วยนะครับปากกาสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็ปากกาลบคำผิดหรือลิควิดนั่นเองใช่ไหมอย่างละ1ด้ามนะครับให้ครบชุดพอดีและไม่มีปากกาเหลือนะครับถ้า ปากกาแดง1แพ็ค50ด้ามปากกาน้ำเงิน1แพ็ค12ด้ามและปากกาลบคำผิดลูก1แพ็คมี6ด้ามครับเพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง3ชนิดอย่างน้อยที่สุดอย่างละกี่แพ็คและจัดได้กี่ชุดนะครับเอาข้อนี้ขออนุญาตแก้นะครับ แก้โจทย์เลยนะข้อนี้นะครับตัด บรรทัดล่างสุดออกเลยนะครับ ตัดบรรทัดล่างสุดออกครับแล้วเดี๋ยวเขียนไปใหม่นะอันนี้ลบได้เลยนะครับเอาดินสอมาขีดค่าแบบครูก็ได้ นะครับแล้วเติมไปนะครับเติมไปใหม่นะครับว่า เพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง3ชนิดอย่างน้อยที่สุด ชนิดละอ้าวเขียนไปนะครับเขียนเพิ่มไปเอง ชนิดละกี่ด้าม ย้ำนะโจทย์ถามว่าเพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง3ชนิดอย่างน้อยที่สุดชนิดละกี่ด้ามโอเคไหม ได้นะครับอ้าวดังนั้นมาวิเคราะห์โจทย์ครับโจทย์สนใจอะไรสนใจจำนวนด้ามใช่ไหมเนี่ยชนิดละกี่ด้ามสนใจจำนวนด้ามตัวเลขไหนครับที่พูดถึงด้ามครับ มาดูเลขหนึ่งนี่ใช่ไหม เลขหนึ่งนี่ใช่ครับมันด้ามก็จริงแต่ยังไม่ใช่เนื้อหาที่โจทย์ต้องการใช่ไหมอันนี้โจทย์แค่บอกเฉยๆนะครับ1แพ็คนี่เอาไหม ไม่เอานะครับ1แพ็ค บอกแล้วสนใจด้าม ไม่ได้สนใจแพ็ค ดังนั้นแพ็คอย่าเอามายุ่งนะครับ ได้ไหม เอามีอะไรนะครับ50ใช่ไหมครับ50ด้ามได้เนาะ12ด้าม6ด้ามมีอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับดังนั้นเอาเขียนเลยครับวิธีคิดนะครับก็ จำนวนที่โจทย์สนใจเอาตัวเลขที่โจทย์สนใจนะครับ ตัวเลขที่โจทย์สนใจมีเลขอะไรบ้างครับมี50มี12แล้วก็มี6ใช่ไหมครับที่โจทย์สนใจคือสนใจ3ตัวนี้แหละ นะครับแล้วค่อยเอา3ตัวนี้มาทำไงกันครับ มาจัดการหาว่านะครับจะต้องซื้อปากกาทั้ง3ชนิดนี้ อย่างน้อยที่สุด เจอคำว่าน้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุด เป็นยังไงดีครับน้อยที่สุดหาอะไรดีครับข้อนี้ หาคอรนอนั่นเองนะครับได้นะครับ ก็จัดการหาครับคอรนอว่ายังไงครับกฎการหาคอรนอก็หารสั้นใช่ไหมวิธีทำก็หารสั้นครับ หารสั้น2ตัวใดๆคือหาร2ตัวก็เอาใช่ไหม ไม่ต้องหารครบทุกตัวใช่ไหมครับก็หารเอาเองนะครับหารสั้นหาคอรนอเอานะครับ หาเสร็จปุ๊บ เอาเป็นรูปตัวอะไรครับคอรนอ เอาเป็นตัว L ก็คือที่ตัว L นี่ทำยังไงกัน คูณกันใช่ไหมครับพอคูณกันก็จะได้คอจุด รอจุดนอจุดอ้าวคอรนอคือสมมุติข้อนี้ได้ 1,000 นะสมมุตินะอย่าตอบ 1,000 ข้อนี้ไม่ใช่ตอบ 1,000 นะครับ สมมุติว่าตอบ 1,000 ได้ไหม ก็ ลอกคำถามนะครับเพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง3ชนิดอย่างน้อยที่สุดชนิดละนี่แล้วก็ ลอกมาเลยนะครับเพนจะต้องซื้อปากกาทั้ง3ชนิดอย่างน้อยชนิดละ 1,000 ด้าม นะครับสมมุติว่าตอบ 1,000 นะอย่าตอบ 1,000 มานะครับ 1,000 ผิดนะนี่ครูสมมุติเฉยๆนะครับ อ้าวไปอีกข้อหนึ่งครับข้อที่6ครับ เมย์ต้องการทำกล่องของขวัญที่มีลักษณะเป็นรูปลูกบาศก์นะครับรูปลูกบาศก์ก็นึกถึงลูกเต๋าก็ได้นะครับคำว่าลูกบาศก์ก็คือรูปทรงที่ทุกด้านมันเท่ากันนะครับได้นะลูกบาศก์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับเพื่อจะบรรจุลังนะครับ รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง50ยาว90สูง60เซนติเมตรนะครับลงในลังได้พอดีนะครับเมย์จะต้องทำกล่องของขวัญให้แต่ละด้านยาวเท่าไหร่และต้องได้ทั้งหมดกี่กล่องนะครับ มีกี่กล่องดังนั้นข้อนี้ตัดนิดหนึ่งนะครับ ตัดโจทย์นะตัดโจทย์ข้อนี้ไม่ได้แก้นะครับแต่ตัดออกนะครับตัด ประโยคสุดท้ายออกลูกและต้องทำทั้งหมดกี่กล่องไม่เอานะครับ นั้นเหมือนกันนะถ้าเกิดนักเรียนทำตรงนี้มาก็ดีนะครับใครทำได้ก็ทำมานะครับแต่เดี๋ยวตอนออนไซต์หรือว่าตอนที่มาโรงเรียนมาเจอกันเดี๋ยวครูจะถามนิดนึงว่าทำยังไงอธิบายให้ครูฟังหน่อยสิโอ้ นะครับได้ไหม นั้นถ้าเกิดทำไม่เป็นก็ไม่ต้องทำมานะครับไม่ต้องไปหาลอกมานะครับทำเท่าที่ครูให้ทำ โอเคไหมอ้าวดังนั้นมาครับข้อนี้ครับโจทย์สนใจอะไร แต่ละด้านยาวเท่าไหร่คือสนใจความยาว ตัวเลขไหนพูดถึงความยาวบ้างครับในข้อนี้ ความยาวมีหน่วยเป็นอะไรเป็นเซนเป็นมิลลิเมตรเป็นเมตรใช่ไหมเป็นกิโลเมตรนะครับนี่พูดถึงความยาวพูดถึงระยะห่างอ่ะข้อนี้ครับเลขอะไรมี50เนาะเห็นไหม50เซนนี่คือความยาวใช่ไหมครับ90เซนก็พูดถึงความยาวความห่างใช่ไหม60เซนอันนี้ก็พูดถึงความยาวความห่างใช่ไหมครับนั้นโจทย์สนใจกี่ตัวครับข้อนี้สนใจ3ตัวนี้ใช่ไหมครับเอาก็วิธีคิดครับบรรทัดแรกตัวเลขที่โจทย์สนใจนะครับ ตัวเลขที่โจทย์สนใจมี50ใช่ไหมครับมี90มี60ได้นะครับนี่คือตัวเลขที่โจทย์สนใจ ได้นะครับแล้วโจทย์สนใจให้ทำยังไงครับข้อนี้ ให้เรา แบ่งใช่ไหมครับให้เราแบ่งหรือให้เราสร้างกล่อง นะครับ เล็กๆนะครับแต่ต้องมีขนาดเป็นไง ใหญ่ที่สุด เจอใหญ่ที่สุดเดาสิครับใหญ่ที่สุดต้องทำยังไงดีข้อนี้ ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุด หาอะไรครับ หาหรมครับข้อนี้ครับ หรมได้นะดังนั้นก็มาจัดการเลยนะครับวิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับก็หาหรมนะครับกดว่าไงละ หารสั้นใช่ไหมครับหารสั้นทุกตัวทุกตัวคือตัวไหนบ้างล่ะที่โจทย์สนใจใส่เข้าไปครับมี50มี90มี60ก็หารสั้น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 ไปหารจนหารไม่ได้ใช่ไหมแล้วทำยังไงครับหารสั้นทุกตัวเป็นตัว i นะครับเอาตัว i มาคูณกันก็จะได้ว่าหอจุดรอจุดมอจุดคือ หาเองนะสมมุตินะครับข้อนี้ครูหาได้20สมมุตินะสมมุตินะครับนี่สมมุตินะครับอย่าลอกไปนะ20นะครับสมมุติว่าหาได้20ก็จัดการตอบนะครับเวลาตอบก็ทวนโจทย์ลูกเมต้องทำกล่องของขวัญให้แต่ละด้านยาวก็ลอกมานะครับเมต้องการทำกล่องของขวัญให้แต่ละด้านยาว20เซนติเมตร เสร็จเรียบร้อยได้นะครับ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ